กราบสวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับน้องป๊อปวันนี้เรามาแกะกล่อง HUAWEI GT ห้า ซึ่งพี่ชอบมากเลยนะรุ่นเนี้ย
จริงเหรอคะ
เพราะว่ามันวัดแม่นมาก พี่ออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงเพื่อฟิตหุ่นมาให้หนูชอบเลยนะเนี่ย คือพี่ออกกำลังกายมาหนักมากเทียบกับ rate ราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากดูนะครับ ไปดูที่ช่อง JONGRAK ได้ ผมทำแบบละเอียดนะ วัดการนอนวัดการอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันประสบความสำเร็จมาตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้ว จี ที สี่ มันอยู่ในกราฟใน rate ราคาประมาณ สี่พัน ที่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปออกกำลังกาย แล้วคุณต้องการความแม่นยำอ่ะ
อืม
คุณสามารถซื้อมันได้โดยคุณไม่ต้องไปซื้อนาฬิกาที่แพงเลย ถ้าเกิดเอาฟีเจอร์แค่ออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อน
อืม
แล้วแบบแบตอื่นๆอยู่ได้ สิบ กว่าวัน ตัวแรกที่ผมจะแกะให้ดูก็คือ จี ที ห้า ทีนี้ จี ที ห้า กับ จี ที ห้า Pro ต่างกันยังไง ก็ จี ที ห้า Pro ก็จะมีโหมดตีกอล์ฟโหมดดำน้ำขึ้นมา
อืม
แล้วก็นู่นนี่นั่นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ว่านอกนั้นนะพวกเซ็นเซอร์พวกอะไรเนี่ยเหมือนเหมือนกัน แต่ว่าคนคิดว่าเฮ้ยเพิ่มไตนิดนึงดีกว่า แต่ถ้าเป็นพี่พี่จะเอาตัวนี้ ถ้าพี่มีเงินประมาณ สี่ห้าพัน เพราะว่ามันวัดแม่นนะ ตัวนี้นะครับเป็นสาย fluoroelastomer นะครับ ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ อาจจะฟังไม่ทัน fluoroelastomer นะครับ ก็คือเป็นสายซิลิโคนที่ใช้ในอุตสาหกรรมมันจะป้องกันการระคายเคือง เขาก็พัฒนามาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมาดูเรื่องนี้ก่อนว่าจะเป็นยังไง เป็นจังไดนี่ กล่องมันเป็นอย่างนี้
กล่องเขาสวยจัง
สวยสิ ราคานี้ได้กล่องแบบนี้เลยนะ ซื้อแค่กล่องไปให้เขาก็ภูมิใจแล้วนะ
อืม
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ได้ก็คืออยากเป็น Type C นะเขาเป็น Type A อยู่ ที่ชาร์จเขาเป็น Type A อะซึ่งพี่ซีเรียสมากนะ นี่มีคู่มือ ตัวนี้เป็นสีดำ สวยไหม
อืม
นี่สวยงาม อ่ะให้จับ material แข็งแรงปะ
อืมแข็งแรง
แข็งแรงเนาะแน่นนึบอะเขาเป็นอันดับหนึ่งในจีนอะคือผมคิดว่าถ้าเกิดเขาทำตลาดโลกอะอย่างเช่นยุโรปเขารู้จักมากขึ้นซึ่งตอนเราไปยุโรปอะเข็นหัวเว่ยวางขายเยอะอะมาดูสาย
อืม
ตัวนี้เป็นสาย fluoroelastomer ก็คือเป็นสายเนี่ยคุณลองจับดิมันจะมีความนุ่มนิ่ม
ใช่
นี่เห็นไหมมันจะมีความนุ่มนิ่ม แล้วเขาก็ทำตัวรูมาถี่มาก เวลาใส่เนี่ยคุณสามารถใส่ให้มันแน่นนะมันกอดรัดฟัดเหวี่ยงแน่นได้
อืม
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหัวเว่ยเนี่ยเห็นไหมตรงนี้เป็นสีแบบโคมๆดำๆอะเนาะเหมือนสีล้อแม็กเออเรือเมาเมาแล้วก็อย่างที่บอกว่าหัวเว่ยเนี่ยมันใส่ลงข้อมือดีมันจับแน่นนะครับ
เหลือเมาเมา อืม
แล้วก็ดูด้านข้างเนี่ยจะเป็นคล้ายๆสีโครเมียม ด้านหลังนี่เป็นเซ็นเซอร์แต่จะเป็นแบบพวกเซรามิกสีดำแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีออกไม่ได้ด้านซะทีเดียวนะแล้วก็มีเลขเนี่ยห้าสิบ
อืม
สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไนลอนถักผสม fluoroelastomer นะครับ ราคาจะแพงขึ้นเป็น เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ สีมันจะเป็นสีแบบพิเศษก็คือสีน้ำเงินนะครับ
อืม
อ่า เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นจังไดแล้วนะน่ามาก เห็นไหม
อืม
เออ มันจะสวยงาม แล้วมันก็จะเงาหมดเลย
เออมันจะดูหรูหรา
นี่หน้าปัดมันจะเงาหมดเลยคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย ด้านข้างก็จะเป็นคล้ายๆชุบโครเมียมนะ เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับอ่ะคุณลองจับสายดู
เฮ้ยแต่ว่าสายเขานุ่มมากเลยอะ
สายนุ่ม อ่ะให้ดูเทียบกัน
สายเขานุ่มจัง
เห็นไหมว่ามันจะมี texture ตรงหน้าปัดด้านในอ่ะ มันจะเป็นสีแบบสีออกฟ้าๆนะ
อืม อืม
ฟ้าตรงนี้เสร็จแล้วมันน้ำเงินตรงนี้เห็นไหมนี่มันก็จะมีแบบมันมีแบบเขาเรียกว่าอะไร
อืมมีสีขาว
layer ที่มันลึกลงไปนิดนึงแบบนี้เห็นไหมอันนี้มันจะเน้นเงาอ่ะเนาะตัวนี้มันจะเน้นแบบรมดำ
อืม
เห็นไหมชอบตัวไหนสีน้ำเงินเนาะ
หนูชอบตัวนี้
เนาะสีน้ำเงินสวยเนาะอ่ะ ตั้งเอาไว้นะครับ ต่อไปครับผมเป็นสายหนัง หนังอะไรเอ่ยหนังไทยหรือหนังเทศอ่า เห็นไหมมันเป็นรูปหมีแพนด้าขึ้นมาด้วยแบบนี้เราแกะเข้ามาเห็นไหมว่ามันสวยงามจริงๆเลยเชียวสำหรับใส่กับสูทออกงานเห็นไหมสายมันก็จะเป็นสีคล้ายๆสีคอนยักของเบาะรถเรานั่นเองนะครับแล้วก็ด้านหน้ามันจะเป็นสีแบบหนังวัวสวยมาก
อืม อืม โอ้ สายเขานิ่มทุกสายเลยนะ
นิ่มโหเขาทำมาดีเขาจงใจเขาตั้งใจ
เนาะ อ่ะอันนี้
เป็น สี่สิบหกมิลลิเมตรนะครับเป็นสายหนังให้เทียบหน้าปัดเห็นไหมว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นสีดำเห็นปะมันจะเหมือนตัวแรกเลย หกพันเก้าร้อยเนี่ยมันจะสีดำแต่ว่าด้านนอกเนี่ยมันจะเป็นเงาแบบนี้ทั้งอันเลยมันจะไม่ทำสีนะครับมันก็จะไปหนักไปแพงตรงสายนี่แหละ
อืม อืม อืม
แต่สายหนังเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าถ้าเกิดว่าคุณใส่โดนน้ำโดนอะไรมันจะเป็นหยัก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 อ่ะเป็นแบบรอยพับอ่ะเยอะเอาออกก็ง่ายได้นะครับตรงนี้
มันจะมี อืม อืม
ปึ๊บ อันนี้ออกง่ายแต่ว่าหยุดรักเธอไม่ง่ายเลยใส่เข้าไปง่ายๆแต่แล้วระวังตรงนี้นิดนึงผมเคยใช้แบบมันจะชอบแบบเปื่อยนะเพราะว่าผมใช้หนักคือนาฬิกาหัวเว่ยมันทนมากนะผมไปสปาร์ตันผมใส่หัวเว่ยตลอด
ดึงแรงๆอืมในสามอันนี้ป๊าป๊าให้คะแนนอันไหนชอบอันไหนมากที่สุด
ผมชอบสีฟ้า
อุ้ยเหมือนกันเลยก็ชอบสีนี้
แต่มันก็จะมี detail ที่แตกต่างกันนะต่อไปมันของคุณผู้หญิง มาเริ่มที่ตัวนี้เป็นสายโฟลสตอมเมอร์เราจะเรียงตั้งแต่ตัวที่คุ้มที่สุดก็จะมีตัวแพนด้าแบบนี้สายก็จะเป็นแบบหยักๆตัวกล่องเนี่ยเห็นไหมมันเหลืองเมาเมาเขาบอกว่ามันเป็นสี blue โอ้โหอ่านตั้งนานอ่านไม่เห็นมันเป็นสี blue แล้วก็เปิดออกมาครับปึ๊บนี่โอ้โหน่ารักเหมาะกับหนูจังเลยน้องป๊อป
อุ้ยน่ารักมันเป็นสีฟ้าที่น่ารักมาก
ใช่มันเป็นสีฟ้าที่น่ารักแล้วมันจะมี texture เห็นไหมมันจะเป็นแบบ
อืม
ทรี ดี อ่ะอุ้ยสายสวยกว่าของผู้ชายนะแต่มันจะสายเล็กกว่าถ้าเกิดเทียบกับของผู้ชายเนี่ย่เห็นไหมว่าสายมันจะเล็กกว่ามันจะเหมาะข้อมือของ
ใช่ใช อุ้ยแล้วมันมี texture
ใช่มันจะมี texture ของผู้ชายมันจะเรียบๆแต่ว่ามันจะมีพื้นที่เยอะกว่าแล้วตัวมันอ่ะจะเป็นแบบโครเมียมนะเงาแบบนี้เลยเนาะ
อืม อืม
นี่แล้วก็หน้าปัดเขาบางนะถ้าเทียบกับตัวผู้ชายเนี่ยฮะโอ้สวยนะคุณเคยอยากได้เนาะแต่นั้นมันหมื่นสาม
ใช่
ของกามินอะตัวใหม่ล่าสุดของเขาที่เป็นไลฟ์สไตล์แต่ว่าตัวนี้ครับออกมาแล้วผมว่าผู้หญิงน่าจะชอบมากเลยนะเนี่ยแล้วก็ข้างหน้ามันอะที่มันเป็นตัวหมีแพนด้าเพราะอะไรรู้ไหมมันแสดงถึงอะไรน้องป๊อป
อืม มันแสดงถึงอารมณ์ของเรา
ใช่ถ้าเราอารมณ์ดีเนี่ยมันก็จะเป็นหมียิ้มถ้าเราทะเลาะกับผัวมันก็จะเป็นหมีโกรธมันจะคำนวณจากชีพจรนู่นนี่นั่นของเราประมาณนี้ประมาณนั้นประมาณนู้นนะต่อมาเป็นหนังผสมไนลอนตัวนี้เขาเรียกว่าสี บราวน์สวยทุกอันราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ คือของผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยราคาเขาจะเท่ากันผู้หญิงก็จะให้ความขยี้ความทำ texture ของพวกสายมาดีกว่าผู้ชายเพราะว่ามันเป็นแฟชั่น
อันนี้จะรู้สึกว่าโตขึ้นมาหน่อย
อุ้ยดูหน้าปัดสิคนโหอ่ะเดี๋ยวเทียบสายหนังของผู้ชายก่อนว่าสีมันเหมือนกันไม่เหมือนกันนะอ๋อมันจะเหมือนข้างในสีสายหนังเนี่ยมันจะเหมือนด้านในของท่านชายดูสายเขาดิมันเป็นตัวไอ้นี่ถักเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหนัง
อ่ะป๊าป๊าใส่ให้น้อย
อุ้ยมันเข้ากันเลยอ่ะโหมันสวยงามยิ่งอยู่ในมือในแขนคนสวยๆอย่างหนูเนี่ยตัวนี้เป็นสี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะถ้าผู้หญิงใส่ก็จะประมาณนี้ไหนลองทำท่าแบบดูดีเก๊กท่าสัก แปดสิบโพสผู้หญิงใส่เนี่ยคุณดูสิ มันดูเลอค่า มันดูน่ารัก มันดูน่าทนุถนอม อยากเปย์รถให้อีกสองคันเฮ้ยดีนะ ของผู้หญิงก็จะอยู่ได้เจ็ดวันนะครับ ผู้หญิงอ่ะเขาเป็นคนที่แบบเปลี่ยนนาฬิกาบ่อย เขาจะชาร์จแต่ผู้ชายไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ นอกจากเมียนะฮะก็ปล่อยให้มันใช้ไปสิบสี่วันผู้ชาย
อืม
ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ นาฬิกาเนี่ยถ้าแบบของผู้หญิงที่เป็นหน้าปัดเล็กๆ สวยๆแบบเนี้ยหมื่นกว่าบาทอะแล้วก็ตัววัดแม่นๆแบบนี้นะบางตัวเนี่ยราคาหมื่นกว่าบาทอะก็ยังวัดไม่แม่นเท่าเขา
อืม
คือผมบอกไม่ได้ แต่คุณไปดูรีวิวได้ ช่อง JONGRAK ผมทำแบบเทียบวัดอัตราการเต้นของหัวใจเอาไว้ แต่รุ่นนี้ไม่ได้ทำนะครับเป็นของผู้หญิง แต่หมายถึงว่าพวกเซ็นเซอร์เซนอะไรเนี่ยมันก็จะใช้ตัวเดียวกัน เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าวิธีการเลือกสมาร์ทวอทยังไง แต่เดี๋ยวคลิปหน้าทำแบบละเอียดให้ เพราะว่ามันมีจุดที่มันซีเรียสนะ การเลือกสมาร์ทวอทไม่ใช่มันสวยแล้วเราใส่ได้นะ มันจะมีบอกอยู่ว่าทำยังไงครับตัวนี้เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ตอนนี้ป๊อปรอดูมากๆอืม
โอ้โหอันนี้เป็นสีขาวนะดูสิดูกล่องเขาสิคุณ นี่เราก็แกะออกมาครับปึ๊บโอ้โหนี่สวย
เฮ้ยแล้วแบบมันเป็นสีทอง
ใช่มันเป็นทองตัดขาวอ่ะ มันไฮโซไฮโซ อ๋อ มันเป็นหนังเลยอ่ะ
ไหน
สวยมาก ด้านในก็จะเป็นสีคอนยักสีเหมือนของผู้ชายฮะ เห็นไหมเนี่ย สีคอนยักแต่ผู้ชายเนี่ยเขาจะเน้นสีเงินนะเพื่อให้มันดูแบบสุขุมนุ่มลึก
อืม
แต่ผู้หญิงอาจจะเน้นสีทอง
อืม
เพื่อให้มันดูแบบหรูหรา
มันเข้ากับอ c เซสซอรี่
ใช่ accessory เพราะว่าล่าสุดพี่ซื้อทองให้หนูสิบบาทเอาไว้ห้อยคออะเวลาออกงานอะทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อโอเค
อ่ะไหนลองใส่อันนี้ให้คุณผู้ชมดูโอ้แต่ตัวนี้มันเป็นสีทองเนาะคืออย่างนี้มันไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมไอ้ตัวเนี้ยมันจะออกแนวคลาสสิกหน่อยเนาะมันจะออกแนวแบบออกแนวทำงานอะแต่เนี้ยเหมือนออกแนวแบบใส่ออกงานแต่จริงๆมันออกงานได้ทั้งคู่นะ
อืม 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 ไปทานข้าวไปอะไรแบบนี้
ใช่แล้วถ้าหนูไปกินข้าวพี่หนูจะใส่เรือนไหน
เรือนนี้ค่ะ
เพราะ
เพราะว่ามันดูแบบหรูกว่าใช่แล้วมันก็เข้ากับเครื่องประดับได้ง่าย
ลักชู แต่ตัวนี้ดูเป็นการเป็นงานนะ
ง่าย
ดูแบบ formal อ่ะดูเป็นทางการโอ้ดูหน้าปัดเขาสิหน้าปัดเขาสวยจริงๆนะก็สีอะต่างกันเห็นไหมมันจะเป็นสีออกทองทองอันนี้เป็นสีเงินนะดูปุ่มคือหัวเว่ยเนี่ยเขาทำแบบเนี้ยบอะดูดิมันทำเนี้ยบ
อืม อืม มันสวยอ่ะอืม
เอาเอาแค่ตัวเย็บเนี่ยเห็นไหม
อ๋อนี่นี่นี่เขามี texture ตรงนี้ป่ะป๊าดูนี่เห็นปะตรงขอบเห็นไหมคะ
อ่านิดนึงไหนลองใส่ให้คุณผู้ชมดูซิอ่าวิธีการเลือกสมาร์ทวอทที่เหมาะสมทำไมของผู้หญิงถึงทำมา สี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรเพราะว่าเขาคำนวณมาแล้วว่าผู้หญิงสมควรที่จะใส่ประมาณนี้พอใส่ประมาณเนี้ยขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไปหรือเล็กจนเกินไปจะทำให้การวัดอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยแม่นยำหรือแม้กระทั่งการใช้งานอื่นอย่างเช่นการนอนการขยับเนี่ยการลงข้อมือต่างๆเนี่ยเกี่ยวกันหมดไม่ว่าจะเป็นการนอนการเต้นการลุกการวิ่งเซ็นเซอร์การที่มันจับ
โอ้
contact เข้าหน้าวัดพวกเส้นเลือดพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะแม่นยำคุณจะสังเกตว่าทำไม Apple Watch ซีรีส์แปด เอส อี แม่นกว่า Apple Watch Ultra เพราะเหตุผลนี่แหละครับ
อืม
การที่เราใส่นาฬิกาที่ใหญ่เกินไปเนี่ยมันจะมีผลกับการวัดอัตราการเต้นหัวใจที่ไม่ตรงด้วยแต่อันที่ไม่ตรงมันไม่ได้ไม่ตรงขนาดนั้นมันก็คือแบบนิดหน่อยนิดเดียวเฉลี่ยมามันก็แบบค่าแบบศูนย์จุดเท่าไหร่เอง
อืม
แต่หมายถึงว่าถ้าจะเอาตรงตรงหรือใส่ให้มันดีเนี่ยควรจะให้มันพอดีกับข้อมือเรา ฉะนั้นเขาถึงทำของผู้ชายมา สี่ สี่สิบห้า หรือ สี่สิบหก หรือ สี่สิบเจ็ด เนาะถ้าเป็น Garmin เนี่ยห้าสิบเอ็ด เลย เพราะว่า Garmin เนี่ยขายพวกยุโรปยุโรปข้อมือมันใหญ่ไงตัวนี้ก็จะเหมาะกับหญิงไทยวัยร่าเริงน่ารักสดใสไฟกุ้งกิ้งมันก็ประมาณ สี่สิบเอ็ด มิลดูสวยนะดูน่ารักอยู่แล้วอะของมันเลือกคนใส่นะแสดงว่าหัวเว่ย test ถึงนี่ใส่แล้วสวยสวยโอเคประมาณนี้สำหรับการเอา จี ที ห้า มาโชว์ให้ดูนะครับ ผมรีวิว จี ที ห้า Pro ไปแล้ว ตอนนั้นมันเป็นตัวแบบ advance ขึ้นกว่านี้คือไปตีกอล์ฟไปอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าคนไม่ได้เล่นกอล์ฟนะ ราคา หกพันเก้าร้อย ใส่โค้ดเหลือไม่กี่บาทเอง ราคาคุ้มมากเรื่องบอกว่าราคาคุ้มกับตัวมัน เพราะว่างานของหัวเว่ยเนี่ยประณีต และทุกคนที่เคยเม้นนาฬิกาหัวเว่ยนะ ผมไป survey ดูแล้วช่องนอกช่องเทศช่องต่างๆเนี่ยเขาจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าของหัวเว่ยมันทนมาก จะซื้อใหม่เนี่ยติดอย่างเดียว อันเก่ามันยังไม่พัง อีกอย่างหนึ่งการดีไซน์เนี่ยหน้าปัดทุกอย่างนะครับของหัวเว่ยอ่ะผมพูดทุกครั้งเป็น สาม ปีติดต่อกันแล้วว่าหน้าปัดหัวเว่ยอ่ะสวยที่สุดในบรรดานาฬิกาที่เป็นสมาร์ทวอทช์แล้ว ผมพูดทุกคลิปเลยไม่ว่าผมจะรีวิวแบรนด์ไหนก็ตามแต่ อันนี้คือความสัตย์จริงของเราที่เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆ คุณจะเห็นว่าทำไมผมใส่ Galaxy Ring ได้ ก็นี่คือของที่ผมใช้จริงๆ ผมถึงบอกได้จริง ๆ ว่าเนี่ยมันดีแบบนี้ แล้วผมมีผลทดสอบให้คุณดูเป็นกราฟ เป็นวิทยาศาสตร์เลยว่าแบบมันแม่นก็คือมันแม่นจริงๆเพราะผมไป test มาผม test หนักอ่าคุณผู้ชมมีโปรโมชั่นนะครับหัวเว่ยฝากมา เขาบอกว่าสามารถนำสมาร์ทวอทช์สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตไม่จำกัดรุ่นและแบรนด์อันนี้ต้องไปดูข้อจำกัดนะว่ามีรุ่นไหนร่วมรายการบ้าง เอามาแลกเป็นส่วนลดแล้วก็ซื้อหัวเว่ย Watch จี ที ห้า Series ได้ คือเขาอย่างนี้ คือสมมติว่าคุณมีเครื่องเก่าอ่ะคุณไปแลกเขาก็จะประเมินให้ว่าเอ้ยสมมติว่าคุณเอาโทรศัพท์รุ่นนี้มาแลกได้ สองพัน สามพันหัวเว่ยบอกว่ามีลดเพิ่มอีกห้าร้อยบาทนะจากราคาประเมิน สมมติว่าคุณเอาโทรศัพท์ไปประเมินได้
อืม
สามพัน ลดเพิ่มเป็น สามพันห้าร้อย จาก สามพัน ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกาหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบ พฤศจิกานะครับ สถานที่ร่วมโปรโมชั่นได้แก่ Huawei Experience Store และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไปเลย ซึ่งหัวเว่ยตอนนี้เขามาแรงมากเรื่อง gadget เหมือนตัว Huawei Watch Fit สาม ไม่กี่วันหมื่นชิ้น
อืมไว้
ทำไมมันขายได้ขนาดนั้น นี่แหละคือความแม่นยำที่มีและความสวยงามที่หัวเว่ยทำมันเป็นความสง่างามพร้อมกับคุณภาพประสิทธิผลประสิทธิภาพ เดี๋ยวคลิปหน้าผมทำ วี เอส ระหว่าง จี ที ห้า และ จี ที ห้า Pro ให้แบบละเอียดเลยนะครับ เอาไปวิ่งเอาไปใช้งานจริงจังเฮ้ยซื้อตัวนี้จะแม่นเท่า Pro เปล่า แต่ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ จี ที สี่ อ่ะแม่นติดกราฟอันดับ top top ซัดกับตัวเป็นหมื่นได้ แต่ว่าเรื่องฟีเจอร์ฟังก์ชันคุณต้องดูนะว่าคุณเหมาะกับอะไรไม่เหมาะกับอะไรนะครับ ไล่ดูได้ตามคลิปช่อง JONGRAK ผมรีวิวพวกสมาร์ทวอทไว้เยอะ แล้วก็ช่องหลักอย่างกูแซบก็จะมี จี ที ห้า Pro ที่รีวิวไปแล้วนะครับว่าไปตีกอล์ฟแม่นแค่ไหน ระยะหลาแม่นแค่ไหน การวิ่งอัตราการเต้นหัวใจวัดเทียบกับเครื่องวัดอัตราการเต้นหัวใจจริง ๆ เลยอะแม่นแค่ไหน
อืม
เดี๋ยวมันจะมีตัวใหม่วัดความดัน ผมก็จะวัดความดันอีกว่าแม่นแค่ไหน ซึ่งหัวเว่ยเก่งเรื่องนี้มากๆ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะซื้อให้หนูได้ไหมคะ
ซื้อแต่หาเงินเดือนนะ